ว่าโอเอ๋ยนี่และว่าโอเอ เราจะทอดทะเล เทพเจ้า ตรัส เอาเข้าพระสุเมน มาเป็น เป็นลักแล้วเราจะตั้งฟ้า เราจะตั้ง ดิน โอพรหมพอดี นี่และลูกลูกเอ๋ยยังเทพเจ้า ได้มาชม สิ่ง
ไหว ปฐมบรมครูผู้ประเสริฐก่อเกียรติเกิดมโนรา สง่าศรี คือสมเด็จพระนางนองทองสำลีบุตรแม่สีมาลา สง่างาม ไหวปฐมบรมครูผู้อาจารย์เล่าลูกหลานทั้งมวล ควรบูชา อ้อเล่าลูกหลานทั้งมวล ควรบูชา